เคน
Map secret
อัปเดตโนรีเข้ามาแล้วครับ
map เอิม map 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 ของ
โอ้ยพวกคิวเอ้ยไม่ได้เงิน
ผมรู้แล้วครับ
เขี่ย
ผมมันคือ map อะไร
ไม่ได้เงิน
map ของ
อ่ะเริ่ม
หอแตงเนี่ย
อะไรของมันวะ
อืมกูไม่ได้เป็นตีสารวงมีสกิลไม่ได้เป็น
แล้วผมค้าง แล้วใครเป็น
เจสันยองฮีสกิบิดีเจสันยองฮีสกิบิดี
ใครเป็น
มึงอะ
มึงอะเจสันยองฮีสกิบิดีปะนะ เปิดเสียงกัน
กูทำไมมันสว่างอย่างวะ
เพราะว่ามึงเป็นเจสันยองฮีสกิบิดี
มีตาอย่างเงี้ยขี้หมู
ในเครื่องกูอะแม่งมีตาแมงคูนี่
ซูเปอร์ไฟปอไม่ไม่ไม่มีโนริ
รู้อยู่ใส่บอกเนี่ย
มันอยู่กรุงศรีอ้าวบักบักหาเลยวู้แบบพี่เดียว หักคอบ่เนาะ โอ้ของปลอม
กูสัมผัสได้ถึงบางอย่าง
มีดอกมึงร้อนซื้อ
กูสัมผัสได้ถึง บ่เห็นพวกบ่เห็นพวกสู
อะไรของมัน
รู้สึกเหมือนกูได้ยินเสียงเพลงอะไรอย่าง
มีเสียงเชียร์อ่ะ
นั่นสิ
ไม่ เงียบ ทำไมทำไมมือทีปวดวะ
กูบอกของมันวิ่งจากที่กูด้วย
บะ
มีบล็อกให้
บา
อืม
เพื่อ
อันนี้คือมันมีตรงนี้มันมีของมัน
เชียร์ละมันเปิดเชียร์มันเห็นกู ดีดีกว่า
นี่คือเป็นที่
ปังปังปัง
ที่มันเป็นมันเป็นที่มันเป็นอะไรวะ
บ้า บ่มี
หน้าจอคุณอ่ะ
บ่มี ร่างปลอมร้อนคักคัก อีแค่คนมันร้อนคักคัก
ไม่ได้ร้อนครับ
ร้อนจริงนี่เนี่ย
ไม่ใช่คนเป็นโรคร้อนครับทุกคน
นี่เลยที่เลยที่เลย
มันถอดจิตได้ได้บักห่านี่เห็นเห็นกูหลัง ถอดจิตได้ มูฮ่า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 
ร้อนเลยร้อนเลยเอาตายเลย
อ้าว
ตัดคอ
มูฮ่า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 
ตัวมือตัวมือ ไอ้ท่าปีฉากใหม่ปะไอ้ท่าปี
yes
ใช่
ฉากใหม่เฮียเดี๋ยวเราท่าปีฉากใหม่ด้วย
ใช่เปิด อ่ะก๊อกไหมอ้าว กำคอสื่อ
กำคอแล้วก็สวบตาไปเลย
โอ้กูชนะกูคือบ่ได้เงินวะ
เริ่มเลย
กูยังมีเงินอยู่สามสิบบาทก่อน
ไม่ได้เลยว่าเฮียซูบี
<laughs> แมวี
แล้วกูเป็นเหรอ
ใช่คุณเป็นอีกแล้วพวก
ไอ้เหี้ยทำไมมีหมวกวะเอา
เจสันเชียปานค่ะ
โนริ
โอ้ โนริสามก็สาม
กู กูด้วย
ออม
ห้าก็สามนี่เบิร์ด
เป็นแมทกูด้วย
โนรีเป็น
โนริ
ไอ้บักโนรีป่ะ นั่นน่ะ
เปิดเปิด
ไม่เป็นไร
ข้างขวาออม
เย้ เดี๋ยวกูไม่โดนแน่นอน
อ๋ออยู่ดีๆกูก็ไปกดฟาดมาสัตว์กูยังไม่ได้ทำเชี่ยเลย เชี่ยกูโดนแล้ว
ไอ้เกมมันโดน ก็เลยอยู่เนี่ย
อย่างนี้ กูเอาความว่างเลย ขอเบิ่งยังไงก่อน
เป็นผู้หญิงค่ะ
ทำไมมันลืมกูมันลืมตัวการที่ทำให้กูบอก
เนี่ยตามหา
กูตายอีกกู
ที่เราสองคนกูดังเลย
กูตายแน่ เฮ้ยกระสือ
เห็นจิริกี้
ว่าตื่นมึงมาได้ไงอ่ะ
กูวาร์ปมาไงตัวกูวาร์ปได้ เกี่ยวกูโยกลงได้
เพื่อ
อ๋อมช่วยกูด้วย
เซลฟี่ลาก่อน
เดี๋ยว
เฮ้ยทำไมเสียงมึงตายทันทีเท่ากับตัว
สามกับสามไม่เบิดเออเอากูได้บอกเออเอา สามกับสามเอา
เดี๋ยวออมกูไม่ให้เขากิน
วิ่งเลย
นี่ไหน
แล้วกำลังสู้กันอยู่ว้า ฮิบะโคตรเจสันโอ้โหฮิบะโคตรยักษ์แม่ง
ช่วยกูกิน
ดู จอไม่ได้เปิดไอ้
แป๊บนึงเดี๋ยวให้กูก็เป็นเดี๋ยวกูไปช่วย นะ กูกำลังจะไปซอย
เอ๊ะแต่ทำกูยี่เสียสกิลวะ
แม่คือคนนี้ว่าไอจูอิงเนี่ยครับ ดีมาก สามกับสามนี่เบิด ทัก
วัดตื่น
ดูพุ่งดิ
หักเอ้ย
ทักทัก โคตรทักเลยแม่ง
ระเบิด
เรียบร้อย
มึงรู้ไหมระเบิดมันวงเท่าไหร่อ่ะถ้ามึงเปิดฮิตบ็อกอ่ะมึงจะเห็นวงมันเลยโคตรกว้างเลยไอ้ที่ระเบิดมันโคตรที่โกง
มันอยู่ไหน
แล้วบอก
โคตรเท่ เหี้ยมันโกงจริงยูริเนี่ยแต่ว่าเธอเพิ่งเล่นไปเลยนะ
จะลืม
มึงซื้อจอนโดให้กูดิ
ทำยังไงมัน
ไม่ได้
ซื้อได้เอาเงินมาให้กูก็ได้
ไปเลย โอ้จอดูจริงจอดูจริง
เลือดเป็น
มีเรียวอ่ะ
ดูดิดูดิ
แป๊บนึงยังบโหลดอยู่
ดูดิสามกับสามนี้
เสียงก็เสียงได้นะถ้าไม่แบบ
หน้าจอกูยังดำคืออยู่
ไอ้ยำจอนดู
จอพวกมึงดำหมดเลยปะเนี่ย
อี ก็ใช่กูโอ้ไม่เคยเนี่ย
บอกกูไปโบข้างหลัง มันจริง กูกำลังงงเธอกูใส่อะไร อืม อืมอืม อืม
เดี๋ยวกระพึก
พี่บอกออมอย่าเพิ่งมา
เหี้ยโซ่ตัวไงกูเองเลยนะ
ไปเร็วเร็วพวกนี้ว้า ปั๊มมาอีก ปดึงปดึง แตกคือ แตกคือ
เหี้ยตัวกูเลย
สิบล้าน หายไอ้มันจุไอ้ หัก โอ้ยหักโอ้ยเจ็บกระสุนหัก ไปละ อุ้ยทักโอ้ทัก น่ากลัวว้า เดี๋ยวเชียร์ติดลิขสิทธิ์ไม่หรอกมั้ง
อีกทีทีนึงมันเป็นไงดี
ของพอ
ข้ามเถอะ
มึงก็ไม่โยกลงเลยไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ย
เลือดกูมีนิดเดียวเองเลือดหามกูวิ่งไม่ได้เลย
คือเรา ตรงสมัยใกล้หมดอะเหลือประมาณสักสิบมึงหยุดวิ่งเลยเพราะว่าถ้าตอนนี้นั่งเลยศูนย์มันจะรอกี่วิไม่รู้อะสแตมมันค่อยรีถ้าสแตมมันยังเหลือมันจะรีขึ้นเร็วแบบเหมือนมันได้ตีคูดาวอะเออ
กูว่าบอกออมเป็นแน่เลยว่ะตอนนี้
บาท
ล้านเปอร์เซ็นต์
ขี่ตัว
ชัดเจนไอ้เหี้ยจอดูอีกรอบเฮ้ยจอดูนี้
ท่านได้ขี่ตัว
นี่เห็นวันเอกเลยนะ
บอกออมเป็น
ที่ทำไม ปกติตรงนี้ทำไมน้ำเยอะจัง
ทำไมทีมโค้ดได้ปะ โอ้ยยังเงี้ย
บอกแล้วมึงเป็นชั่วล้านเปอร์เซ็นต์
ชิริกิ อะไรอะชิริกิ
อะไร กูกำลังล่องหนอยู่
กูไดีนอะไรสักอย่างมันปล่อยน้ำแบบมาข้างหลังเออเออ
กูเห็นบักเอิญถึกไปน้ำใส่
ยูคิดมึงดิ ตันกี่เบียอ๋อกูลืมได้ว่าจอนโดมันจอนโดตันเข้ากับใช้กันทุกตัวแล้ว เฮ้ยเหี้ยแม่ง
มันมีสีโง่
ตอนมันเห็นกูแล้วกูเห็นแล้วเฮ้ย วันอะไรชิริกี้
เอ๊ะช่วยกูด้วย
มึงแบบไงอะมันเกือบตายไงมันตบกูทีนึงเนี่ย
พี่อ๋อมมึงอย่าเพิ่ง
เลือดกูเหลือสิบห้า
กูจะตายเนี่ย
เอากูดิ
เตียเนี่ย
เมื่อกี้กูคนละทีอ่ะ
กูเอาบอกเลยก็ได้ เอาโอเค
กูตายเพราะกูเป็นไม่น่า
คนซื้อโอกาสตาย
เฮ้ยเหี้ยแล้ววะ
เมื่อกี้กูที่เดียวกูตายแล้วนะอ๋อม
โอกาส
เลือดกูเหลือสิบเจ็ด
เราตายที่บ้านแล้วโกโจ
ไปละกูจะ กูจะ
ของขายของ
เริ่มเลย
กูยังบ่โหลดเสร็จอยู่เอิม
เอ้ยกูต้องการมาฟิสวกูคืน
หยุดกันหยุดกันหยุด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 
เริ่มดิ
อย่าเพิ่งข้ามแผนเรื่อง โอเค เลยเลย
ปีนเป็นแท้ไอ้เหี้ย
บูแมน
เอ็ม
บอกออกเลย
อุ้ย map ใหม่
ร้านพิซซ่า
map ใหม่ map ใหม่ map ใหม่
ร้านพิซซ่า
อุ้ยซีกี้
แต่กูย่างบ่ได้อะดิประเด็น
กูเดินอยู่กับที่อ่ะ
เฮ้ยกูเดินไม่ได้
ซีกี้
เฮ้ยกูย่างบ่ได้วะ
ซีกี้เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
เอาได้แล้วได้แล้ว
กูย่างบ่ได้เฮ้ย
เมื่อกี้กูจมดินเลยนะ
กูย่างบ่ได้
เป็นจมดินนะ
ไอ้มึงไหนวะ
สัตว์ เอาแม่งอยู่สิปล่อยน้ำเอาไอ้วะเนี่ย
นี่ออม map มันโคตรใหญ่เลยอ่ะ
มันเดินไปละ
แม่งอยู่ซึ่งปล่อยน้ำนี่โคตรกึก กึมเลยวะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเน็ตนะ
ปิงชัวร์ กูกำลังไป
ปิงน้ำปิงสองคนเลย
ไป
ปิงถ้าปิงก็ปิงกันหมดนี่แหละ
ร้านกรุงศรีกูกำลังไปที่ร้านกรุงศรี เอ้ยเบ้ย
map มันใหญ่มากเลยนะมันเล่นยากเลยสำหรับฆาตกร map มันใหญ่
ไม่หายไปในกระหมดวะไอ้เหี้ย
บ้า
อยู่ไหนกันหมดวะ
มันกูไม่พูดยากเลย
ฮอน
มึงสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างมาเพื่อนไอ้ไอ้วะ มึงกูได้ยินบอกมีใครเป็น
เอาแล้วกูโดนเฉย
ไม่เอ้ย
แบบมันใหญ่เว้ย
ไม่เอ้ย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเอ้ยหาเอาหาย เผื่อแป๊บเดียวหายไปละ เปิดบาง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 
วินเบคอน
ฮะ เออเบคอน
บ้าทักทักทักกูทัก
เบคอนแล้วโดนที่บายางแรงมาตบหลังมัน
เดี๋ยวมึงสิอ๋อมึงขอพันยาก่อน
เอากูแทง
มาดิมาเจอกันที่ร้านพิซซ่าของบักคู่คิดดิ
ไอ้เหี้ยมันที่ไหนวะมันไม่ใช่ร่างแบบกูคิดเว้ยมันคือร่างของอีเลียส เห็น เห็น
ได้บอกป้าจะบอกบอกเอื้อมึงอยู่ไหนอ่ะ
โอ้กูว่าแล้วกูต้องตายเพราะอันนี้แท้ๆมึงตายเพราะเออเลยไอ้เหี้ยติดดีสุดตัวแตก
ตายเพราะ
เห็นไหมนะกู มาติด
อยู่กับแพงเหี้ย
เออ
ที่บอกจำตู
เดี๋ยวนะถ้าฟันจะได้กี่เปลี่ยนปะดูที่ไหน
หมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เชื่อว่ะ มันไม่มีเทเลกี้กันละไอ้เหี้ย ไม่น่าตายกูตัวรอไปเลย
กูตู เขา
มึงขาดเจ้าของสามก่อนนะ
<laughs>
เย็นไหวตายเกิดดูเถอะวะ
นะตายนี่กูไม่ได้เป็นชั่วกูว่าแค่นี้พอ
ตายนี่กูเป็นชัวร์
โอ้โหแล้วมันติดเย่
โอ้โห
ไอ้บอม เดี๋ยวนะ
ยัง
มึงดูที่หามาหากู
กูจมดินเลยสัส
เฮ้ยกูเจอกูจะผีบ้า <laughs> แล่นอยู่
เดี๋ยว
มึงดูท่าฟันนะ
กูเพิ่งสังเกตว่าเนี่ยมันไม่มีปืน
นี่ท่าฟันเปลี่ยนใช่ไหม
เอามันจวกเอามันจวกเอามันจวกเอา
สังเกตไหมมันมีปืน
มันจวก
เห็นไหมมันตอนแรกมันจะฟันนะมันเปลี่ยนแล้วเออแล้วกูไม่มี skill
มูฮ่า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 
อ๋อ
มูฮ่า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 
ทางขึ้นอยู่ใส่บานนี่ละสัว
มูฮ่าฮ่า
หาทางขึ้นบ่เห็น
อะไรกับเพศเหรอ
เรียกมึงเคลียร์อาร์ดีกว่า มันแนมมึง
กว่าอะไรกับเบน
แล้วก็ปิดจอทีดิ
เอือเอือ
เบอร์เบอร์อุ้ยกูโม่
ทำดินดิ เฮ้ย ปะคุยสกี้ไปละ
ไอ้กูไปฟันถูกว่าแอนิเมชันมันเปลี่ยนมันฟันยังยากอ่ะ มันมีเปอร์เซ็นต์หนึ่งมันภาพเปลี่ยนมันเปลี่ยนไอ้ภาพบิดเบือนมันเปลี่ยนมันแต่กูไม่ได้สังเกต
มึงว่าสิตีทะลุกำแพงสักหน่อย
เอือทักโอ้ทักโอ้ยทัก โคตรทักเลย
มันกระโดนกูได้ไงเนี่ย พยายามเล่นเป็นบทเข้าไว้ ผ่านไปฟัน มันบ่ยานเลยเว้ยไอ้เหี้ย
ทันไปฟัน
พวกกูกูชี้คุณเจ้า แลนอะไรมัน มันฆาตกร เหี้ยไหม อยากของกูเนี่ย นี่ เดี๋ยวกูเนี่ย
เรียกกูจะต่อคนไม่ได้จริง
ยี่มึงดูเรื่องเหลือมึงตีกูแค่คนละสองทีก็ตายแล้วเนี่ย
ไม่ตีกูข้างเดียวตายเนาะเลยเลยยี่สิบสองบอลโอ้ชะ
ไม่มันจะเลือดเหลือสองเพราะว่ากูสามารถตีทีมันอื้อ
เลือดสองเลือดสอง
ยี่สมินาที่เที่ยง อุ้ยจูเลยแบบดิจิตอล
นี่ มีปืนมันนี่
เร็ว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 หาตัว เราจะบุญ
แหลกแหลกแหลกเลือดกูเหลือสิบเลือดกูเหลือสิบ บอกที่นี่บอกเรียนหาเป็นข้อมืออะไร อุ้ย อะไรอ่ะกูเห็นมึงเลยอย่า ไม่เคยเคลียร์อะไร
ว้าย ปืนเนี่ยกับการยิงกูซะเด้
ได้อุ้ยเหี้ย
อ่ะเฮ้ย
คอขาดเลยครับ มาหาป้าป๋าสิ
กูนี่มันทั่ว ว้าย ว้าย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  เช
มาตีได้
เขาอ่ะ
เดี๋ยวมึงตายกลางอากาศ
ลอยฟ้าด้วยไอ้เหี้ย
ตายกลางอากาศ
ลอยฟ้าด้วย โอ้ย จ้วงวะน่ะมันเอาอีมันเอาพี่ยักษ์จ้วงเหรอวะ
pickaxe จ้วง
ไม่ใช่มันเอา pickaxe จ้วงแล้วมันจับคอขึ้นมาบีบเลย
เท่ดี
เริ่มเลย I am doctor
และบอกออมเป็น
อืมเป็นจริงเป็นจริงมันเป็นจริงเฮีย
มึงไง
เดี๋ยวแล้วทำไมเลื่อยกูเป็นสีขาวอะ
ไม่รู้
เรือเรือมึงการลาเป็นหินยังไงพวก
กูพอรู้จุดเกิดของสูอยู่ มันอยู่แถวๆบ้าน
บาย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 ไม่ได้เปิดมาตีกันบาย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 
เปิดไปบัว อ๋อกูหาก่อน อุ้ย โอ้ยโอ้ยสิ
เออ มุดดินไปแล้วมันจะ
กลายเป็นมือเสาหินอะไรเงี้ย
ตุน
เออกูดิเออตีกูเร็วได้ไงวะ
เอ้า what the fuck
เอ้ากูนึกว่าร่างปลอมเนี่ย ยังยืนยืนเลยว่าเขาจะไม่คิดว่าเป็นร่างจริงว่ะ
โว้ย เด็กกับอ๋อมมึงต้อง ถอดสมองเลยด้วย ถ้ามึงคิดว่านั่นคือร่างปลอมมึงคิดผิดถ้ามึงคิดว่านั่นคือร่างจริงมึงคิดถูก
เออมีไฟมัน ร่างจริงมันคงบ่วิมันคงบ่อันเดินหรอกมั้ง ร่างปลอมมันคงบ่เดินหรอกมั้ง เรียนมาเป็นความมีเลยครับ
มันหูได้ไงวะมันหูเลย
มันเปิดทีอาร์อยู่เนี่ยเหรอ
อ่ะ
บัวบ่ได้เปิดเที่ยอ่ะ
แต่มันจะมันหูมันเดาเอา
อื้อหือตัวไหนวะ
โอเค
พวกมึงอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างบน
มันมาเจียดหัวกูนิดเดียว
ติงติงติง
เฮ้ยมึงเสียวะ
หัว อ่ะ
เอา
พี่ตากูแนมหา เฮ้ยเด้เด้เด้ยาวหาเด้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 
เน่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 เอา ตามไม่น่ากู
ยังแมปกูมืด
ไม่เฟรมสามสิบวิเฟรม เดินเอาก็ได้วะ
ไป Come back oh easy way
โอ้กูติดเชี่ยอีก
ก็ดี อูอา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 
เหี้ยเมื่อกี้เห็นข้างหน้ามันจะเอากูไปคอโบแล้วไอ้เหี้ย
อูอาอาอา
โอ้โหเลยกูเลยฮะ แล้วกูชนะ
โอ้
ไอ้เหี้ยทำได้ไงวะอุ้ยเกือบตายแล้วข้างหน้าวะเรือเรือหายไอ้เหี้ยนี่ก็เรือเรือศูนย์วะ
แม่ละพวก
เรือศูนย์แล้วแม่งก็ตายไงวะ
เริ่มเลย
จะปล่อยว่าเปลี่ยนตัวกัน กูทำมันมีสกินเด้
แป๊บเปลี่ยนตัวกันเปลี่ยนตัวกัน
เริ่มเลยเริ่มเลย
เปลี่ยนตัวกัน เปลี่ยนตัวก็ได้
เออมีท่าใหม่มาปะ
เป็นบัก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 
โอ้กูอยากมีเงินหนึ่งพันแต่ว่า มีแต่เงินหามีแต่เงินอ่ะ
เฮ้ยอ่าเซฟกลับมา
เงินห้าสิบบาทยังมีบ่หมดเลย
ไม่ใช่
มีสามบาท สามบาทจ้าคือยังได้เลยโอ้ยไอ้ห้อง
โอ้โห
แล้วกูเปลี่ยน
ใช่แล้ว
แม่นบ่
วันเอกวันเอกวันเอกวัน
แมน วันเอกอะวันเอกวันเอก
วันเอก บอกอมเป็น
สัวสัวเอาสัวกล้องยาในบ้าน
ข้าไผ่มันก็มีเพลงคือเก่า มันร้องไปข่าวของจะไปเลย
มั้งนะ
เสียงวะ
อยู่กับบักเอิด
โอ้
ถือสวยว่ะ
เสียงอะไรวะ เสียงใหม่เหรอ ไอ้เหี้ยวันนี้เปลี่ยนเสียงเหรอ
Yes
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้วันนี้เปลี่ยนเสียงเลยไอ้เหี้ย กูชอบเสียงสองมากกว่า
มันก็หมาเหยียบน้ำตายเลยว่ะ
เอ้ามันถึงได้ไงวะ
เหยียบน้ำตายเลยว่ะ
ได้เรียนกิน
แม่นพวก
เรียนเพลงใหม่นะถึงเว้ย มาเรียนวันนี้โคตรอะไรตัวไหนวะเนี่ยเล่นกีตาร์เลย
เล่นกากวันเอกฮะ มั้งนะ
ที่ไหนแล้วเรียกมันก็เหลือชีวิต
บอม นี่ฟังเอง
มันบ่เห็นกู แม่นบ่
ใช่แล้วบอกไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยเว้ย <laughs>
เสียงใหม่เขาเนี่ย
บ้าทักโอทัก
กูเชี่ยโดนได้ไงวะ
บางทีมันจะเหมือนเหมือนไม่โดนนะแต่มันโดนเว้ยโคตรเท่เลย
แต่แม่งบอกว่าแม่งโดนโดนแม่งไม่โดน
อากูจับใหม่โคตรเท่
ทัก โอ้ยทักโอ้ยทัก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 
แล้วทำไมมันฆ่ากู
เออว่ะ
โคตรเท่
แท้ที่ไม่จะขาดหรอกครับแต่มันมาขาดกูได้ยังไงวะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เปลี่ยนผู้รอดชีวิตดีกว่าไอ้เหี้ยเล่นชีวิตแล้วไม่ค่อยสนุก
เล่นนูบดูว่าใช่
ดีครับ
ฮะ
คลิปนี้ก็ต้องขอเดี๋ยวเพียงเล่นแมปอีกอันเดียว
จบเลย
เออโอเคอ่ะบักอะไรอะไรอีก
ตาย
อ๋อ
เซฟไปเล่นเก้าสิบเก้าเป็นหรือเปล่า
ตานี่บักเฟรมเป็นด้
บอก
แมน
เป็นมากเลยอะถังมีถัง เจสันมีถังแดงติดหลังมัน
แมน
ไม่เสียงวันนี้ก็แปลกๆหายใจ
เย่วันเอกเป็น
อ้าว
โคตรดังอ่ะ
เฮือ ไอวัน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 ไอ มันไม่กิน เอากูสิโอ้
เอาอยู่ดีๆกูหลงกดชิปล็อกเลยสัส อ๋อมอยู่ไหน
กำลังไปหา กำลังกำลังย่างย่างขี่มาไปหาเอา
อยู่บ้าน
เอ้ย เก้าเจ็ดแปดโอ้ จนมาเห็นกับตา จนบักเออมาเจ
ได้ไงวะ
็บ What the fuck กูเห็นเชดกี้ วิ่งหนีจากปลาลาบ กูเห็นมันเรียกที่ลังตีเหี้ยหู บะผัก
ลาก่อน ไอ้เหี้ยมันทำไมกูทีเดียวมาตีมาทีเดียวตายวะ
เอ็ดมีซี
โชคร้ายอะไรอ่ะ
อ่าไม่รู้
เอากูค้าง
แล้วเขา
เอิดกินเขา
อืม
เรียบร้อยหมดอ่ะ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 โอ้อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่ไงแม่งบ่น่าใส่ skill ทิ้งบ่น่าใส่ skill เอ้า
เอาทำไมมึงค้างอ่ะ
ไม่รู้
เหี้ยกูกูประกาศตีก่อนยามันฟันกูอีกแล้ว
ฟีนยูดา
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันมันฟันไอ้เมื่อกี้มันฟันสวนใช่ปะ
ขากูอีกแล้วไอ้สัส
ไปไป จอนเจอ
คลิปนี้ก็ต้องขอจบ <laughs>